สวัสดีค่ะป้ายาสตอรี่นะคะ นี่มาอัปเดต ข้าวหลังใส่ปุ๋ย นี่หอยเชอรี่ค่ะ มีน้ำมาอยู่บนยอดข้าว โอ้น้ำเยอะมาก นี่ค่ะ ข้าวหลังใส่ปุ๋ยเนาะแล้วก็น้ำท่วม น้ำเยอะมาก ก็ มีน้ำค่ะมีน้ำเยอะมากแต่ข้าวก็ยัง โอ้ยังสู้น้ำอยู่ <laughs> นี่ข้าวอยู่เนี่ยหลังใส่ปุ๋ยแล้วก็น้ำท่วมเลย ก็เขียวๆเนี่ยค่ะ โอ้เขียวสวยค่ะ ข้าวสวยมากเลยพี่น้องดู โอ้โอ้ ย้อนแสง ชัดไหมคะชัดไหม ย้อนแสงค่ะโอ้ข้าวสวยมากเลย น้ำเยอะอะน้ำ น้ำท่วมคันนาเลยแต่ว่าข้าวก็ ท่วมคันนาเหมือนกันค่ะนี่ สวยงามค่ะสวย เขียวเลย มาลุยน้ำดูข้าวอะ ดูข้าวที่ ที่พยายามโผล่ให้พ้นน้ำนะพยายาม ดีดตัวเองให้สูงเพื่อ เพื่อพ้นน้ำ นี่ค่ะสวยค่ะ แถวนี้น้ำท่วมค่ะท่วมเยอะอยู่แต่ว่าข้าวสูงแล้ว ก็เลย ไม่เป็นไรค่ะทีนี้ไม่เป็นไร นี่ค่ะมันจะมีท่วมหายไปบ้างเป็นบางส่วน แต่ช่วงไหนที่ ที่ไม่ต่ำมากก็ พ้นน้ำค่ะ โอ้น้ำเยอะมากเลยท่วมคันนา นี่ค่ะพี่น้อง ถ้าเห็นเขียวๆเนี้ยดีใจค่ะ ดีใจเห็นข้าวเขียว ก็เลย อยากให้พี่น้องเห็นเนาะ ไม่รู้ว่านาใครเขา เป็นยังไงบ้างนะโชว์ให้เห็นหน่อย อยากเห็นเพื่อนอยากเห็นเพื่อน วันนี้ มาลุยดูตรงที่ ตรงที่ใส่ปุ๋ยใหม่ นี่ เขียวแล้วแต่ว่าน้ำเยอะมาก โอ้ย ค่ะก็ มาดู มาดูนา นาหลังน้ำท่วม ไม่ใช่สิ ตอนนี้กำลังท่วมอยู่ หลังไส่ปุ๋ย หลังไส่ปุ๋ยว่า น้ำเยอะมากเลยจะเป็นยังไงเนี่ย เป็นแบบนี้ ก็สู้น้ำอยู่ สู้น้ำอยู่ เขียวอยู่ ใส่ปุ๋ยแล้ว แล้วก็ มีบางจุดค่ะ บางจุด บางจุดก็ น้ำเยอะก็เสีย นี่ที่ ที่เห็นน้ำนี่ก็คือไม่มีข้าวค่ะ เสียแล้ว โอ้ย อุ้ย ภาพสั่น เดินค่ะ ภาพก็เลยไม่นิ่งเนาะ ค่ะ เดินลุยทุ่งนา โอ้โห ดู อะไรนั่น สีชมพูสวยงามมาก โอ้ พี่น้องเอ๋ย ไปดูใกล้ๆหน่อยมันคืออะไร สวยงามเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันดูกัน โอ้โห มันคืออะไรคะ ค่ะ สวยไหมคะ มันคือ เอ่อ ไข่ หอยเชอรี่ ไข่หอยเชอรี่ค่ะ มันขึ้นไปไข่บนต้นไม้ โอ้ พี่น้องเอ๋ย ดูมันหนีน้ำขึ้นไปไข่บนต้นไม้ ตั้งแต่โคนยันยอดเลยค่ะ ต้นยูคาลิปตัสปลูกใหม่ มันเป็นบ้านของเชอรี่เลย โอ้ ดูค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมน้ำท่วม แม้แต่หอยเชอรี่ก็ยังหนีน้ำ หนีไปไข่บนต้นไม้ โอ้ มาดูใกล้ๆ นี่ โอ้โห เต็มเลย ประมาณ โอ้ นี่ค่ะ หอยหนีน้ำ มาไปดูต่อ อู้ คนเดินลุยน้ำ เยอะมาก โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ค่ะ ดูต่อ ดูนาต่อ หลังจากดูหอยเชอรี่แล้ว หอยเชอรี่เยอะมากค่ะแถวนี้ เพราะว่าแถวบ้านปายาเขา เขาไม่กิน เขาไม่กินหอยเชอรี่ มันเลยเต็มทุ่งเลย เยอะมาก นี่ตรงนี้ข้าวสวย โอ้ แน่นหนาเลยค่ะ ริมคะนา ข้าวสวยค่ะแค่นี้ มันเสียส่วนหนึ่งค่ะ เสียส่วนหนึ่งที่เป็นน้ำ น้ำท่วมมันจะเสียข้าวส่วนหนึ่ง นี่ค่ะที่เป็นน้ำ นั่นข้าวเน่าแล้ว เสียแล้ว ไกลๆนู้นไปไม่ถึง แต่ถ้าเป็น นี่ส่วนนี้ยังเหลืออยู่ ยังเขียวอยู่ โอ้โซนนี้สวยเลย แปลงเล็ก แต่ว่า แน่นหนาเลย อืม เดี๋ยว น้ำลึกมากค่ะ เดินลุยน้ำ ถ้าลงไป ในนาก็ จะเกือบเอวอะค่ะ แต่นี่เดินบนคันนาก็อยู่ประมาณเหนือหัวเข่าหน่อย ใส่บูทขนาดยาวก็ท่วมบูทเรียบร้อยแล้ว โห มาเจอเชอรี่อีกแล้ว โห เชอรี่อยู่กับต้นยูคา สวยงามเลย สีชมพูสวยงาม ว้าภาพ นี่ค่ะ มันหนีน้ำมาไข่บนต้นไม้ ต้นยูคาปลูกใหม่ กลายเป็นบ้านของน้องเชอรี่ไปแล้ว ไปต่อค่ะ โอ้ลุยต่อลุยต่อนี่ ไข่น้องเชอรี่อยู่กับต้นหญ้ายอดหญ้า โอ้วันนี้มาเที่ยวบ้านน้องเชอรี่ค่ะ เชอรี่ ฝากไข่เอาไว้ เต็มทุ่งหญ้าเลย ไปดูต่อน้องเชอรี่ นี่เลย โอ้ มันมีน้ำค่ะ มันมีน้ำไปอยู่บนยอดหญ้ายอด กิ่งไม้ หอยเชอรี่ ค่ะ ก็ ดูทุ่งนา วันนี้ก็มาอัปเดตทุ่งนาสวยงามเขียว อืม ค่ะ ก็ขอ จบคลิปไว้ก่อนเนาะ ลุยน้ำต่อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาดูทุ่งนากัน เดี๋ยวอีกสองสามวันมาดูใหม่ว่าน้ำจะลดไหม หรือว่าข้าวจะเขียวกว่านี้ไหม ตรงที่โล่งๆนี่จะมี ข้าวขึ้นมาไหม ค่ะขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะ ขอบคุณค่ะ ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ